เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไป กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกับเตือนภัยฝนฟ้าพายุพยากรณ์อากาศเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือน สี่ภูมิภาค จะมีฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมกรรโชกแรง ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ กรุงเทพมหานครโดนด้วยเช่นกันนะคะ เรามาเปิดพื้นที่ สี่ ภูมิภาคกันเลย ว่ามีภาคไหนกันบ้างที่เสี่ยงเจอฝน อันได้แก่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบน ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ ในบางพื้นที่และมีฝนตกหนัก กับมีลมกรรโชกแรงบางแห่ง บริเวณ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตราย จากฝนตกหนัก ลมกรรโชกแรงเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามัน อ่าวไทย มีกำลังอ่อน โดยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้ชาวเดินเรือ ในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังเอาไว้ด้วยนะคะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาพรุ่งนี้ ในส่วนของสภาพอากาศในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย มีดังนี้ค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกรรโชกแรง บางแห่งบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬสกลนคร นครพนมอุดรธานีชัยภูมินครศรีธรรมราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีชัยนาทลพบุรีสระบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักและลมกรรโชกแรงบริเวณนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงสงขลาปัตตานียะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง จังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กรุณากดแชร์เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไป กรุณากดติดตาม กดกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ